ผวาไว้รอ เจอปืนยาวๆทีไร
โอเคครับ
พอรู้ระยะไกลแล้วก็รู้วิธีตั้งศูนย์แล้วมันก็
ใช่ครับ
โอ้สวรรค์ฟ้าประทาน เออ
ครับผม
เป็น rat cutter อะไรอย่างนี้
ต้องบอกกล่องบีบีกันที่คุ้นเคยเมื่อเตรียมกันแล้ว
อืม
หิ้วกัน
เตรียมกันสองพ่อลูกเตรียมกัน
ตัวเดิมแหละก็เห็นแล้วจำไม่ได้เอง
ก็ ตัวเดิมนะครับ
ครับผม
หลบล้อครับ
ไม่ก็อีกทีปืนลูกค้าครับปืนลูกค้า เพราะผมทำปืนบีบีกันไงครับรับประกอบพวกงาน
อ๋อ
handcraft ทำ
อ๋อ โอ้ทำหลายอย่างมากเลยนะทำ activity หลายอย่าง
ผมเป็นรายได้เสริมครับก็ไม่ได้
อืม
พอขำๆทำเล่น นี่ก็เนี่ยแบบมาเรื่อยๆครับก็เหมือนลูกค้าบางคนก็ชอบเล่นเกม
อืม
อืม เราก็หาสั่งอะไร
แล้วดูว่าตัวนี้ตัวนี้เทียบกับของจริง
อ๋อ ก็จะหน้าตาใกล้เคียง
เหมือนเลย
ทำสีทำอะไรอ่ะ
สีมีทำ Cerakote อยู่
ผมใช้ร้านไหนทำ Cerakote
อืม
Cerakote Thailand ส่งปืนไปนู่นเลย
โอ้แรกๆไม่ไม่เข้าใจ
ส่งไปนู่นเหรอมันมีร้านที่
ถ้าถ้าเหล็ก
ครับ
เชียงใหม่อ่ะไอ้พาวเดอร์
อีกทีหนึ่งก็
ต้อง
ไอ้
ชุบ anodize
เมื่อกี้เล็งจี้นัดแรก
anodize ทำ anodize แล้วก็ยิง
ครับ นัดต่อไปโดนทุกตัว
เลยมิ นัดต่อนัดต่อไปโดนทุกตัวโอ้ไกลดีมาก
ครับ
ประหยัดงบผมไปเยอะเลย
ระยะเดินไกลสม่ำเสมอมากเลยเอาดูดูดีมากเลยครับ
ครับผม ครับ
สมกับเป็นปืนล่ารางวัล
<laughs> ปืนซ้อมแข่ง
สมดุลเวลา
ครับ
เลี้ยงศูนย์นี่แบบ โอ้โห
ครับ
ฟ้าประทาน
ตรงนี้ไว้ โอ้โฮ ขอบ
ผวาไว้รอ เจอปืนยาวๆทีไร
โอเคครับ สุดยอดครับ
เฮีย
โอ้โฮ
ยอด
โหพอรู้ระยะไกลแล้วก็รู้วิธีตั้งศูนย์แล้วมันก็
มือลูกแม่
ใช่ครับ
ยิงให้เข้าไม่ยากเพราะว่าคุณเอ๋ตั้งนั่งแท่นไว้อะจริงๆแล้วครับ
ครับ ครับ ใช่ครับผม
ครับโอ้ไกลโอ้สวรรค์ฟ้าประทาน ราบเรียบราบเรียบมาก
ครับผม